เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นเป็นรายได้หลักนะครับเป็นรายได้หลักของวังสะพุงจะเห็นสังเกตได้
งานเชื่อมสามัคคีประเพณีวัฒนธรรมฤดูหนาวอำเภอวังสะพุง ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ใน อำเภอวังสะพุงเป็นอำเภอที่มีประวัติความเป็นมาที่ยาวนาน นับได้คำขวัญของอำเภอวังสะพุงที่ว่า วังสะพุง แดนอริยสงฆ์ ทำลงเสมาหินทราย ตำนานเมืองเซไลแห่งทรายขาว โครงการผาบ่าวผาสาวประดุงราช เสริมศรีสง่าชาติศูนย์ศิลป์สิรินธร ประมาณเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนธันวาคมของทุกปี เป็นฤดูการเก็บเกี่ยวข้าวและผลผลิตทางการเกษตร ซึ่งหลังจากการเก็บเกี่ยวจะเป็นฤดูหนาว ที่มีอากาศเย็นสบายในพื้นที่ตำบลหมู่บ้านต่างๆจะร่วมกันกำหนดจัดกิจกรรมเชื่อมความสัมพันธไมตรีและพักผ่อนหลังเสร็จฤดูการเก็บเกี่ยวขึ้นณสนามหน้าที่ว่าการอำเภอวังสะพุง โดยจะมีการละเล่นตามประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่น นำผลผลิตทางการเกษตรมาแสดงประกวดและแข่งขันกัน
บิ้งนะครับซึ่งปีนี้ตำบลผาบิ้งได้รับการคัดเลือกให้เป็น
มีกล้วย มันอ้อย มีมันยางพาราเนี่ย
นะครับผ่านกวนนะครับ กิจกรรมเน้น
เดลินิวครับ
นะครับนี่คือ
ประจำที่เป็น ตำแหน่งไทย ขาโชคเงินกระบอกเป็นยังจะที่ไปว่าโชคบา ผู้แข่งขายวัดประเทศเข้าไปทุกที่จนคนคุ้นเคย มาแล้ว เข้าใจอยู่ในซอกที่สูง ในเมืองคงสู้พวกภูกระดึง มาวันเสียงป้า วังสะพุงเงียบมาตื้อ ทำงานที่ได้ ตำแหน่ง
ขอเสียงปรบมือให้กับสาววังสะพุงด้วยครับ นะครับการแสดง